ค่ะ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะคะ ดิฉันมัลลิกา แก่กล้าค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท DEXON เทคโนโลยีจำกัดมหาชนนะคะ สำหรับคำถามภาพรวมของครึ่งปีหลังนะคะ ของธุรกิจ DEXON ก็ทุกอย่างยังเป็นไปตามแผนงานที่มีการนำเสนอต่อคณะกรรมการบริษัทนะคะในลักษณะของครึ่งปีแรกเนี่ยมันจะเป็น low season ซึ่งมันเป็น nature business เพราะฉะนั้นส่วนของธุรกิจที่มันจะเติบโตแล้วก็เห็นภาพการเติบโตได้ชัดเจนเนี่ยก็จะเป็นครึ่งปีหลัง ซึ่งเป็น cycle business ที่เป็นปกติณปัจจุบันเท่าที่มีการเอ่อ consider หรือว่าพิจารณาเรื่องของยอดขายที่มีการติดตามกับหน่วยงานขายนะคะ ทุกอย่างก็เป็นไปตามแผนงาน ในแผนเรื่องของการเติบโตในตลาดต่างประเทศนะคะ ทั้งภาคของ ยู เอส แล้วก็ที่เยอรมันเนี่ยก็ยังเติบโตแล้วก็มี income เข้ามาสม่ำเสมอ เพราะฉะนั้นในลักษณะของผลการดำเนินงานครึ่งปีหลังเนี่ยยังเป็นไปตามแผนงานที่เรามีการวางไว้ค่ะ ก็ตามที่ให้ไว้ก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็จากจากปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งก็จะตรงตามที่แผนงบประมาณที่เคยนำเสนอต่อคณะกรรมการบริษัทค่ะ ก็พี่เข้าใจว่าโดยสภาพของการตลาดณปัจจุบันเนี่ยอาจจะมีภาวะผันผวนนะคะ แต่ว่าในด้านของการดำเนินธุรกิจของ DEXON เนี่ยทุกอย่างยังเป็นไปตามแผนงาน แล้วก็อยากให้นักลงทุนทุกท่านนะคะ เชื่อมั่นกับ ทีมผู้บริหารของ DEXON นะคะ ว่าเราจะนำพาองค์กรของเรานะคะ ประสบความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจอย่างแน่นอนค่ะ ฝากให้กับนักลงทุนทุกท่านพิจารณาด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ